เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะบอกวิธีการปะรอยรั่วนะครับ ทีนี้ ก็พอลงปุ๊บก็มีคนมาคอมเมนต์ทันทีนะครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นคลิปสำหรับ มีคอมเมนต์ว่าทำไมอยู่ใกล้ๆตรงนี้ไม่ ตัดแล้วต่อเลยนะครับ ก็คือผมอยากลองนะครับว่าถ้ามันรั่วแล้วก็ลองทำตามคลิปวิดีโอนะครับแล้วมัน ทำตามคลิปในอินเทอร์เน็ตเนาะแล้วมันจะอยู่หรือเปล่าก็สรุปว่าวิธีนี้มันอยู่นะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้อธิบายต่อนะว่าควรที่จะไปทำอยู่พวกกลางสายหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ให้เห็นว่าวิธีนี้ทำได้นะครับทีนี้ ถ้ามันอยู่แถวแถวบริเวณนี้นะครับบริเวณที่ใกล้ๆกับข้อต่อตรงนี้เราสามารถที่จะตัดแล้วก็ต่อเลยได้นะครับสายมันก็จะไม่ได้สั้น ออกไปมากเท่าไหร่นะครับสายมันก็ไม่ได้สั้นออกไปมากเท่าไหร่นะอันนี้ผมก็จะตัดแล้วต่อนะครับ ก็ประแจที่ใช้ก็เบอร์19นะครับ กับเบอร์15นะ ใช้ประแจเบอร์19กับเบอร์15ขันออก จริงๆตรงนี้ก็ตัดออกได้นะครับแต่ว่า จะให้ดูก่อนนะครับ นี่คือที่เขาต่อเอาไว้นะครับ มันก็จะเป็นหางออกมาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็ มาตัดออกเลยนะครับ ตัดเลยแล้วกัน จริงๆก็ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับแต่พอดีผมมีไอตัว กรรไกรตัดนะครับ ก็จะใช้กรรไกรตัดนี่แหละ ตัดแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็ต้องพยายามยัดมันเข้าไปให้ได้นะครับ ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ให้สนิทนะครับ หลังจากนั้นก็ หมุนกลับเข้าไปคืนนะครับ มันก็จะเป็นการทำให้ ตัว สายกับตัว ข้อต่อ มันแน่นขึ้นนะครับ มันก็จะรัดให้มันแน่นเลย เรียบร้อยนะครับ ลวดนี้ก็ ขันกลับเข้าไปคืน ลวดสปริงตัวนี้ขันกลับเข้าไปคืนนะครับ เราก็จะได้ เสียไปประมาณ กับที่เราทดลองนะครับ ความยาวมันก็เสียไปประมาณนี้ ซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่มันแตกนะครับ เดี๋ยวเราก็ลองเทสดูนะครับ เปิดปั้มลมนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีรั่วอะไร นะครับ อุปกรณ์ก็ มีประแจนะ มันก็ขึ้นอยู่กับหัวตัวนี้นะครับ แต่ที่ผมใช้คือเบอร์ 19 กับเบอร์ 15 นะครับ แค่นั้นแล้วก็ตัวคัตเตอร์หรือกรรไกรตัดก็ได้นะครับ แค่นี้นะครับ